หมู่บ้านห้วยยาว หมู่ที่ 7 ตำบลแม่หลอง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ มีศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านห้วยยาว เป็นศูนย์การเรียนที่จัดการเรียนการสอนให้กับคนในชุมชน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 70 คน การจัดอาหารกลางวันให้กับนักเรียนมีการจัดซื้อเพียงเดือนละครั้ง เนื่องจากไม่มีตู้แช่อาหารถนอมอาหาร ทำให้อาหารสดหรือผลไม้บางส่วนเหี่ยวเฉาเน่าเสีย มีเศษผักที่เกิดจากการเตรียมประกอบอาหาร และเศษอาหารเหลือทิ้งจากการรับประทานอาหารในทุกวัน เมื่อจัดการกับเศษอาหารไม่ถูกต้อง สิ่งที่ตามมาก็คือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นสาเหตุให้เกิดภาวะโลกร้อนมากกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 25 เท่า ศศช.บ้านห้วยยาวเห็นควรให้มีการนำเศษอาหารเหล่านั้นมาจัดการ มีหนึ่งทางเลือกเป็นการนำเศษอาหารมาหมักแล้วได้ผลผลิตเป็นก๊าซชีวภาพ และน้ำหมักชีวภาพเพื่อนำไปใช้ทำการเกษตรอินทรีย์ ศศช.บ้านห้วยยาวจึงเลือกใช้วิธีนี้มาจัดการกับเศษอาหาร เป็นแนวปฏิบัติที่ดีด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องขุมทรัพย์จากเศษอาหาร เพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจส่งเสริมทักษะให้กับนักเรียนและคนในชุมชนในการจัดการกับเศษอาหาร ช่วยสร้างจิตสำนึกเห็นคุณค่าของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ผู้เรียน 30 คน คนในชุมชน 10 คน กระบวนการดำเนินงาน
สว่างไสวด้วยหัวใจเพื่อแผ่นดินนี้
วิเคราะห์ปัญหาเศษอาหารในศศช.การแก้ปัญหาพบว่าการนำเศษอาหารมาหมักสามารถผลิตเป็นก๊าซชีวภาพและน้ำหมักชีวภาพ ประชุมนักเรียนและชาวบ้านเพื่อเสนอข้อมูลในการจัดการกับเศษอาหาร
ปวงไทยน้อมใจถวายศรัทธา ราชสุดา
ได้แผนผังกระบวนการคิดเป็นดังนี้ กิจกรรมการเรียนรู้ในการบริหารจัดการกับเศษอาหารในศศช.ให้เรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติทั้งองค์ประกอบการทำงานของระบบ และวิธีการเตรียมเศษอาหาร เน้นการเรียนรู้แบบบูรณาการ สอดแทรกความรู้ ทักษะวิธีการ รู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้คุ้มค่า มีจิตสำนึกและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในศศช.ติดตั้งระบบย่อยเศษอาหารที่ประกอบสำเร็จเรียบร้อยแล้ว มีส่วนประกอบดังภาพ ส่วนที่ 1 ถังหมักเศษอาหาร ส่วนที่ 2 ถังเก็บก๊าซ ครูอธิบายวิธีการให้ผู้เรียนชุมชน ในการหมักเศษอาหารขั้นตอนแรก นำมูลสัตว์มาผสมกับน้ำสะอาดในอัตราส่วน 1:1 ผสมให้เข้ากัน จากนั้นเติมลงในถังหมัก ทิ้งไว้ 14-15 วัน สังเกตการลอยตัวขึ้นของถังเก็บก๊าซแสดงว่ามีจุลินทรีย์เกิดขึ้นแล้ว จึงสามารถเติมเศษอาหารได้ การเติมเศษอาหารสามารถเติมได้ 1-4 กิโลกรัมต่อวัน โดยนำเศษอาหารมาผสมกับน้ำสะอาดในอัตราส่วน 1:1 เมื่อถังเก็บก๊าซลอยตัวสูงขึ้น ทดสอบจุดไฟ ถ้าไม่ติดไฟให้ปล่อยลมออกจากถัง รอให้จุลินทรีย์ในถังหมักย่อยและสร้างก๊าซขึ้นมาใหม่ เมื่อจุลินทรีย์ย่อยเศษอาหาร สามารถนำไปรดน้ำผักและต้นไม้ ทดแทนปุ๋ยเคมีได้
เพื่อแผ่นดินนี้ นารีรัตนา ผู้ยอมเหนื่อยล้า
ครูสังเกตกระบวนการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ สังเกตความพึงพอใจของผู้เรียนชุมชน การทำกิจกรรมร่วมกัน นำปัญหาการบริหารจัดการเศษอาหารในศศช.มาวิเคราะห์วางแผนเทคนิควิธีการตามกระบวนการและแนวทางปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพ ครูผู้เรียนชุมชนเรียนรู้ร่วมกัน ร่วมศึกษาแนวทางแก้ไขปัญหาเศษอาหารในศศช.โดยนำถังหมักย่อยเศษอาหาร ซึ่งเป็นวิธีการกำจัดเศษอาหารช่วยลดขยะเศษอาหารที่มีอยู่ในศศช.นอกจากนี้หลังจากเศษอาหารผ่านกระบวนการหมักแล้วยังได้ก๊าซชีวภาพและน้ำหมักชีวภาพใช้ในการเกษตรของศศช.อีกด้วย
นารีรัตนา ผู้ยอมเหนื่อยล้าด้วยแรงที่มี